บัตรนี้วันที่26มกราคม2568เป็นวันที่24ของข้าพเจ้าชัยบันดิตอุนลิตขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระประิตและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัคระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอน บทที่หนึ่งสัมมันตาจักกะวาเลสุคลาคัดฉันตุเทวตาสัทธรมมังมุนิลาชัสสะสุนันทุสักขะโมคะทังสักเคาเมจะรูเปคิริสิขาละตะเถจันต์ลิเีวิมาเนเททีเปรัตถีจาคาม หาหนีเคหะวัตถุมะนิเคเตภูมาจายันถุเตวาชระทะระ,ะวิสามียักขะธรรมคันธรรมพระนาคาทิตตถาทิตตถา,ถถาตาสัตติเกยังมุนิวะละวะจนังสาทะโวเมสุนันถุ ธรรมันสวณกาลอยยมภะทันตาธรรมันสวณกาลอยยมภะทันตาธรรมันสวณกาลอยยมภะทันตาบทที B una. B una ่สองบทบูชาพระรัตนตรัยอิมินาสกาเลนะพุทธังอภิภูชยามะอิมินาสกาเลนะธรรมังอภิภูชยามะอิมินาสกาเลนะสังฆังอภิภูชยามะ บทที่3บทกาบพระรัตนไตาอารหังสัมมาสามัมพุทโธพระควาพุทธังพระกวนตังอภิวาเทมิสวาขโตพระควตาธรรมูธรรมังนามาสามิสุปฏิบันูพระควโตาสาวกสังโคสังคังนามามิ บทที่4บทสวดนมามกาสิทธิคาถานโมตสสะภควโตอรหัตโตสัมมาสัมพุทธสสะนโมตสสะภควโตอรหัตโตสัมมาสัมพุทสสะนโมตสสะภควโตอรหัตโตสัมมาสัมพุทธสสะบทที่5บทสวดไตสรณะ,ะขะปาฐานพุทธังสรณงคัจฉามิธัมมังสรณงคัจฉามิสังฆังสรณงคัคฉามิ ทูติยัมปิพุทธังสารนังคัจฉามิทูติยัมปิธรรมังสารนังคัจฉามิทูติยัมปิสังฆังสารนังคัจฉามิตาติยัมปิพุทธังสารนังคัจฉามิตาติยัมปิธรรมังสารนังคัจฉามิตาติยัมปิสังฆังสลานังคัจฉามิบทที่6บทสวดสัจจกิริยาคาถานันทิเมสารนังอัญญงพุทโธเมสารนังวลังเอเตนะสัจจะวเชนะโสธิเมโหตุสัพพทา นันทิมีสารนังอันยังธัมโมมีสารานังวลังเอเตนะสัจจะวัชีนะโสติเมหโหตุสัพพธานันทิมีสารนังอันยังสังโฆมีสารานังวลังเอเตนะสัจจะวัชีนะโสติเมหโหตุสัพพธา เอวังเมสุตังเอกังบทที่เจบทสวดมหาสมัยสูตรเอวังเมสุตังเอกังสมยังพระควาสักเกสุวิหารติกปิวัตถุละวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาพิขุสังเคนะสัทิงปัจจามตเตหิพิขุสเตหิสัพเพหิวะอะหรหันเตหิทสัสหิจะโลกะธาตุหิเทวตา เยภูเยนะสันนิปติตาโหติพระควันตังทัศนายะพิขูสังฆาจะอัทโขจะตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตะถโหสิ อะยังโโหภควาสักเกสุวิหารติกปิล้วัตถุสมิงมหาวเนมหาตาพิขุสักเคนสัทิงปัจจะมเตหิพิขุสเตหิสัพเพหิวะอรหันเตหิทาัศหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภูเยนะสันนิบติตาโหติพภควันตังทัศนายะพิขุสังขจะยันนูณะมยัมปิเยนะภควาเตนุปะสังกะมือยามะ ปุปะสังกะมิตวาพระคัตโตสันติเกปัจเจกะคาถาพาสือยามาติอัทโคตาเทวตายิสือยะถาปินามะพะละวาปุริโส,สสัมมาชิตตังวาพาหังปะสาเรยะปะสาลิตังวาพาหังสัมเมือเชยยะเอวเมีวสุทาวาเสสุ เทเวสุอัตตะหิตาภควตโตปุระโตปาตุระหังสุอัฏโขตาเทวตาภควัตตังอัภิวาเทวาเอกะมัตตังอัตสุงเอกะมัตตังทิ่ตาโขเอกาเทวตาภควตโตสันติเกอิมังคาทางอภาสีมหาสะมะโยปวัตนันสมิเทววกายาสมาคตาอาคะตันหะอิมังธรรมสะสามะยังทักขี ทัาขิตาเยวะอะประราชิตะสังฆติอะตโะขปาราเทวตาพระควะตสันติเกอิมังคาถังอาภาสีตันตะพิขโวสาัมาทะหังสุจิตตังอันตะนูอุชุกาะมะังสุสารทีวะเนตานิคะนิตะวาริยานิรักขันติปัตถิตาติ อัตโคปาราเทวตาภควตโตสันติเกอีมังคทาทังอภาสีเสตวาขีรังเสตวาประรีคังอิทัขีรังโอหังจะมะมีชาเตจะลันติสุทาวิมลาจะขูมะตาสุนันตาสุสูนาคาติอัตโคปาราเทวตาภควตโตสันติเกอีมังคทาทังอภาสีเยเกยจิพุทธังสรารนังคตาเส นาเตคมิสันติอปายะภูมิงปะหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอัฐาโขภะวาพิขูอามันเตชิเยปูเยนะพ um oh, ah, ิขเวทะสะสุโลกะธาตุสุเทวตาสันติปฏิตาโหตุ ตาถาคตังทัสสนายะพิขุสังคจเยปิเตพิขเวอหิสุงอตีตะมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิพระวตานังเอตะปะละมาเยว,วะเทะวตาสันนิปฏิตาหิสุงเสยยะถาปิไมหังเอตตะ,ะหิเยปิเตพิขเวภวิสันติอนาคตะมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เทสัมปิพระขวตานังเอตะประละมาเยวะเทวตาสันนิปติตาพระวิสันติเยยเย,ยสาเยยะถาปิไมหังเอตระหิอาจิขิสามิพิขเวเทว,เว,วกายานังนามานิกิตายสามิพิขเวเทว,วกายานังนามานิเทศิสามิพิขเวเทว,วกายานังนามานิตังสุนาทะสาธุก,กัง มณสิกะโลทะพาสิสามิติเอวันพัตเตติโขเตพิขูพระวันพระวาวโตปันใจโสสูงพระวาเอตตะทะโวจะสิโลกามนุกันสามิยัตถาภูมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคัมพลัง หิตันตาสมาหิตาปุถูสีหาวะสันลีนาโลมะหังสาพิสัมพูโนโอทาตามะนะสาสุทธาวิปัสันะนมะนาวิลาพิญโยปัจจะสะเตยันตวาวะเนกาปิละวัฒเวตะโตอามันตยิสถาสาวกีสาสนีลเตเทวะ กายาอภิกันตาเตวิชานาถะพิขวโวเตจะอาตัปปะมะกะลุงสุตาวาพุทธังสัสาสานังเตสมัสมปาตุระหุยานังอนะนนุสาณนะทัสสนัง อบเปเกสะตะมัทคุงสหัสังอัฏฐสัตตลิมสตังเอเกสหัสาน,างนังอามัณนุสานะมัทสุงอเปเกนันตะมัทคุงทิสาสภะพพุทาองหงตันจะสรพังอภิยายะวะวคิวานะจักขุมาตะโตอมันตยิสถาสาวเกศาสนีลเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขวโวเยโวหังกิตายิสามิขิลาหิอนุปุพภะโสสัตตะสหัสสาวะยักขาภูมากาปิละวัฒวาอิทธิมันโตสุติวันโตว,วันนะว,วันโตยะสันสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขูนังสมมติงวนัง ชาสะหัสสาิมาะวะตายะขานาในตะวันนิโนยิทธิมันโตสุติวันโตว,วันนะวันโตยะสันสีโนโมทามานาพิกามุงพิคุนางสัมมติงวนัง สาตาคิลาติสหัสสายคานาในตะวันนิโนอิทธิมันโตสุติวันโตวันนะวันโตยะสันสีโนโมทมานาพิกามุงพิกูนางสมติงวนังอิเจเตโสละสหัสสายคานาในตะวันนิโนอิทธิมันโตสุติวันโตวันนะวันโตยะสันสีโนโมทมานาพิกามุงพิกูนางสมติงวนัง เวสามิตาปัญจสาตายขานาในาตะวันนิโนโอิติมันโตสุติวันโตว,วันณนะวันโตยัสันสีโนโมทามานาพิการมุงพี่ขูนางสมมติวนางกุมพิโรราชะขหิโกเวปุรัสสนิเวสนังพินโยนางสัตตะสาหาสังยักขานางปะยป,ปุลุป,ปาสติกุมพิโรราชะขหิโกโสปาขาสมิติวนัง ปุริมัจจะทิสังราชาทัตรัตโธปัาษาสติคำธรรมพานังอธิปฏิมหาราชายสันสิโสปุตตาปิตันสะพระหโบอิททนามามะหันภราอิทิมันโตสุติวันโตวันะวันโตยะสันสีโนโมทามานาพิกามุงพิขูนางสมติงวนังทักขินันจะทิสังราชาวิรูหูตัมปะสาสติกุมพัฒทานังอธิปฏิมหาราชายสันสิโสปุตตาปิตันสะพระหโวอิทธนามามะหันภรา อิทธิมันโตสุติวันโตวันะวันโตยะสันสีโนโมทามนาพิกามงพิขุนางสมติงวานังปัญชิมัจจะทิสังราชาวิรูปโคปัสสสตินาคานังอาชิปติมะอาราชายะสันสีโสปูตาปิตันสะพาหะโวอิทธานามะหันพลาอิทธิมันโตสุติวันโตวันะวันโตยะสันสีโนโมทามนาพิกามุงพิขุนางสมติงวานังอุตตลันจะทิสังราชากุเวโรตตปะสสสติ ยักขานางอธิปติมหาราชายะสันสิสโสปุตตาปีตันสะพระหัวอิทานามามะอันภลาอิทธิมันโตสุติวันโตว,วันนะวันโตยะสันสีโนโมโทมามนาพิกามุงพีขูนางสมมตินวนางปุริมะทิสังทิตะลัโถทักขิเนนะวิรูหะโกปัญชิเมนะวิรูปโคกุเวโลอุตตะลังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสามันตาจตุโลทิสาทัตทัตละมานาอังทสุ วะเนีกับปิละ,ว,ะ,ะวัฒเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัจจะนิกาสถามายากุทิทุเวเทิุวิภูจะวิภูตโตสหะจันทโนกามะเสยโจะกิกินนุมัตถุนิมัตถุจะปะนาโทโอปะมัตโยจะเทวะสูตโตจะมาตะลิจิตตะเสโนจะคำธรรมภพนะโลราชาสนโนุสพโ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพารูสุริยะวัชสาเอเตจันเยจะาาชาโนคันธรรมพาสหราชุพิโมทมานาพิกามุงพิคูนางสมติงวานังอัฐาคูนาภสานาคาเวสา,าสลาสหตันชะกากรรมพระรัตตะลาอาคูปายาคาสหยาทิพิ ยามุนาตถาลัทธาจะอาคูนาคายะสันสีโนเยลาวันโนมหานาโคโซปาคสมิติงวะนังเยนาครา,าเชสะหะสาหะลัตติธิพาธิชาปะชิวิสุธาจากักขูเวหายะสาเตวะนะมัชปัตตาจิตตาสุปัน,นาอิติเตชะนามัง ภยันตทานาคราชานะมาสิสุป,ปันตะโตเขมะมะกาสิพุทธโธสังหาหิวาจาหิอุป,ปะหยันตานาคาสุป,ปันนาสารณะมังกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเทนะสุสะมะสะมุทังอสุราสิตา พาตาโลวาสวัคเเติอิทธิมันโตยะสันสีโนการะกัญชามหาพิมาอสุราธานะเวคสาเวปะจิตติสุจิตติจะปะหาลาโทนมุจีสหสตันจะพรลิบุตานังสัพเพเวโรจะนามกาสันในหิวาพระลิงเสนังลาหงพัทธมุ ปาขมุงสะมะโยธานิพัฒนเตพิคูนั่งสัมมติงวานัง อาโปจะเทวาปะทะวีจเตโชวายโยตทาคมโงวะลุนาวาลุนาเทวาโสโมจะยะสาสาสหะเมตากลุนากายิกาอาคูเทวายะสันสิโนทัเสเตทัศถากายาสัพเพนาในาตะวันนิโนอิทธิมโตสุติวันโตว,วันนวันโตยะสันสิโนโมทามานาพิกามุงพิกุนังสมมติวันังเวทูจะเทวาสาหะลีจอสมาจะ ทุเวยะมาจันทัสุปนิสาเทวาจันทะมาหูปุรักขตาสุริยันสุปนิสาเทวาสุริยะมาหูปุรักขตานาขีตานิปุรักขีวา อาคูมัทวะลาหกาวะสูนังววาสะโวเสโทสักโกปาขะปุริทะโททเสเ,เตทสถากายาสเพนาในตะวันนิโนยิทธิมันโตสุติวันโตว,วันนวันโตยะสันสิโนโมทามา,าพิการมุงพิคูนงางสัมมติงวันังอาธาคูสะหาภูเทวาชะละมักขิสิขาลิวะอลิถกาจะโรชาจอปมาบุพะนิพาสีโน วะลุนาสหธรรมะมาจะอจุตตาจะอนเนชากาสุเรยะลุจิลาอาคูอาหูวะสะวะเนสีโนทเสเตทสตากายาสเพนาในาตะวันนีโนอิทธิมันโตสุติวันโตว,วันนะว,วันโตยะสันสิโนโมทามานาพิกามุงพิขูนางสัมมติงวนัง สมานามะหาสัมานามานุสามานุสุตตมาคิทาปะทูสิกาอาคูอาคูาคมโูปะทูสิกาอาทาคูหะละโยเทวาเยเจะโหโลหิตะวาชิโน ปาลคามะหาปาลคาอาคูเทวายะสันสิโนทัศเ,เตเตทัศธา,ากายาสัพเพนาในตะวันนิโนอิติมันโตสุติวันโตว,วันนะวันโตยะสันสิโนโมทามานาพิกามงพกขุนางสมติงวนางสุก,กากะลุหาอะลุนาอาคูเวคะนะสาสาหาโอทาตะไคหาปามโมคาอาคูเทวาวิจักขนา สัทามัตาหาละคะชามิสักกาจะยยสันสีโนทนะยังอาคาปะชุโนโยทิสาอภิวัตสติทะเ,เตเถสเตกายาสัพเพนาในาตะวันนิโนอิทิมันโตสุติวันโตว,วันนะวันโตยสันสีโนโมทามานาะพิกามุงพิขุนางสมติงวะนังเขมิยาตุสิตายามากันทักกาจะยยสันสีโนสัพพิตากาลามะเสถาโชาตินามาจะอาสวา นิมาณนระติโนโอาคูอะทาคูปะระนิมิตาทศเตเตศติกายาสเพเนาในาตะวันนิโนปิติวันโตสุติวันโตวันนะวันโตยะสันสีโนโมทามานาะพิการมุงพิคูนางสมมาติงวนางทเตเตเทวนิกายาสพเพนาในาตะวันนิโนโนามันวเยนะอาคันฉุงเยจันเย ทิสาสหะปะวุทธาชาติมัคคีลังโอคตินะมะนาสวังทักเขโมคะตะลังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพัมมาปะละมันโตจะปุตาอิทธิมะโตสหะสัตนังกุมาโลติงโสจะโสปาคะสม,มิติงวะนังสหะสัพพมมะโลกานังมาหามพัมมาพิทิทติ อุปป,ปันโนชุติมันโตพิมากายยะสันสิโสทเสธะอิสระอาคูปัญเจกะวะสะวัตติโนเตสัญชะมัชะโตอาคาห,าหาลิโตปะลิวาลิโตเตจสะัพเพอภิกันเตสิเทเทวะสะพรมมะเกมาละเสนาอภิกามิปัญจกันหัสมัาธิยัง เอทะคันหะทะพัฒถะราเคนะพันธะมัตถุโวสมันตาปะลิวาลรทะมาโวมุจิทะโกจินังอิติตันทะมหาเสโนกันหาเสนังอะเปชะยิปานินาตะละมาหาจจะสลังกันตาวานะเพลวังยะถาปาวุสโกเมโคธนะยันโตสวิชุโก ตถาโสปัญจุทาวติสังกุโทอสายังวเสตันจะสัพพังอภิยายะวะวัคขิวานะจะขุมาตะโตอามันตยิสถาสาวเกศสาสเสนระเตมาละเสนาอภิกันตาเตวิชาณถาพิขโว เตจะอาตัปะมะกะรุงสุตวาพุทธรรมสะสสนังวีตะลาเคหิปักกามูงเนสังโลมันปิอิชยุงสัพเพวิชิตะสังคามาภยาตีตายะสันสีโนโมทันติสหภูเตหิสาวกกาเตชะเนสุตาติ